ผมจะเชื่อใจคุณ
หน้าที่ของคุณคือ เป็นที่รักของประชาชนต่อไป มันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากตอนที่เราได้เป็นรัฐบาล ส่วนพวกเรื่องดีลอะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมเอง แค่เชื่อใจกันก็พอ
เชื่อใจเหรอ
โอเคครับ ผมจะเชื่อใจคุณ ต่อไปนี้ไม่ว่าคุณจะบอกให้ผมทำอะไร ผมจะทำตามทุกอย่างเลย จะไม่ถาม จะไม่สงสัย โอเคไหม
ขอบคุณนะครับ
ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณนะ ถ้าไม่ได้คุณนะนะ ผมคงไม่มีวันนี้หรอก ขอบคุณคุณจริงๆนะ
ไม่เป็นไร ก็เราเป็นเพื่อนคนสำคัญกันนี่
อืม เพื่อนคนสำคัญ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น